โอเค แล้วผมก็จะเก็บของเอาไว้เยอะๆไปก่อนแล้วกัน มันอาจจะไม่ creeper ลอยหลังก็ได้ โอ้ยโยเมื่อกี้ตัวอะไรบินหน้าผมไปอาจจะไม่ใช่ตัวนั้นหรือเปล่า เมื่อกี้ผมฆ่าผมเห็นมันฆ่าเจ้านกน้อยตัวนั้นต่อหน้าต่อหน้าผมเลย โอ้ยถ้าผมไม่ฆ่าเจ้านกนั้นก่อนอาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไปก็ได้นะ โอเค แล้วผมก็ต้อง save ตรงนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะของนี่ไว้เอาผมจะไว้ตังค์นะ เอาซื้อ เอาซื้อดาบนี่เอาไว้ก่อนแล้วกัน ใช้ดาบกาไปก่อนแล้วกันอาจไม่พร้อมมาเท่าไหร่ในการต่อสู้ครั้งนี้นะ โอเคจะเอาเตียงไว้สองเตียง เอาไว้นอนนะ โอเค เอาชึบ แล้วก็อันนี้สองอัน เออชึบชึบ โอ้ยมันเหล็กจังเลยขยับลำบากอะมันนั่งบาดกูเลย โอ้ย โอเคอุ้ยสวยนะเนี่ยว้าว โอเคแล้วก็โต๊ะ craft เอาไว้นี่อีกแล้ววะเนี่ย โอเคไงโต๊ะ craft โอ้ยมันชอบไว้ทุกอย่างเลยวะนะฮะ โอเคมีไม้ไหมเอ้าไม้หายไปไหนวะเนี่ย What ไม้ ผมทิ้งไม้เอาลืมไปเลยว่า ผมงะเอาก็ เฮ้ย ไม่ผมไม่รู้ว่าเนี่ยผมเอาสร้างบ้านมาแล้วนะ โอเคจะ save ไว้ตรงนี้ save save โอเค ผมจะ save เต็มอิ่มแล้วนะ โอ้ยโอเค ก็ข้างจะลื่นเลยแฮะโอ้ย โอ้ยโซเซ โอ้ยเมาเรือปะเนี่ยเมาทะเลไหมนั่นน่ะดูทะเลมากเกินไป โอเค เราก็ต้องตัดไม้ใช่ไหมเนี่ยตัดไม้ เมื่อคงไม่ต้องไปเดินไกลไปเดินไปใหม่เพื่อไป craft อีกต่อนะจะ craft ตรงนี้เลยกันข้างขี้เกียจแล้วนะ โอเคผม craft เพื่อนนี่ก่อนแล้วก็ craft เพื่อความไวโอ้ลืมไปเลยว่าต้อง craft ไม้เลยทำไมเพื่อกันโอเค แล้วก็ craft โอเค perfect เลยว่า จะ craft ไปแบบแต่ทีเดียวเลยอะโอเค จะ craft ขวานไปอย่างแรกเลย นี่แหละการ craft แบบขวานแบบมืออาชีพนะ เข้าตรัวเลย โอ้ย โอเคมองไม่มีตัวอะไรเดินมาใช่ไหมเมื่อกี้ผมตัวอะไรไม่รู้ มันหายไปแล้วอะ มันหายไปแล้วเนี่ย โอ้ ข้าจะสไปเลยเนี่ยสไป มันคงจะไปหาอะไรกินแล้วแหละนะ มันคงมาที่นี่แล้วแหละ มันจะมาหาเรื่องจิกแล้วมั้ง มันก็เหมือนไก่หนึ่งตัวแล้วมั้ง โอ้โห พาดิพวก นี่มันอาณาเขตนายป่าวะเนี่ย ว่าแต่ที่นี่น่าจะเป็นอาณาเขตมันแฮะ ไบโอมมันเปล่า โอ้โห เห็นไหม บินอยู่เหนือหัวเลยนั่นนะ กำลังชมวิว ชมวิว ชมทะเล ส่วนผมก็น่าจะเป็นอาหารแบบมื้อใหม่ของมันแน่นอน โอ้โห ว่าเลยมันเจอเลย โอ้โห มันไกลวะน่ะ ว่าแล้วตายเพราะ โอ้โห ผมรอดไปได้ไงวะเนี่ย ฮะ โอ้โห กินแซลมอนต่อหน้าต่อตาผม โคตรเยอะ โอ้โห ดีนะไม่ล้ม กลัวน้ำแล้ว กลัวน้ำ ปลาโลมาเลย โอ้โห เฮ้ย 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 อย่า อย่า โอ้โห ไปกินไปตัวเล็กมันขึ้นบนบกได้ด้วยเหรอ What? ฮะ มันขึ้นบกได้ด้วยเหรอ อุ้ย โอ้โห โอ้ ไม่กินผมใช่ไหมอะ แต่ไม่ตีมัน อยู่ในก็กินเนื้อชัดเลยอะ ดูเนื้อกินเนื้อผมว่านะ โอ้โห อะไรวะน่ะ มันไต่ขึ้นบนฟ้าเลยอะคุณนะ โอ้โห นี่อึ้งเลยเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ผมจะรีโนเวทบ้านให้ผมเป็นบ้านแบบนูบนูบ แบบนูบนูบเลยนะ โอเค บ้านแบบผู้ร่วมเต้นไม้ โอเค อึ๊บ โอเค ไอ้จึ๊บ อ่าฮะ เอ้ย ตั้งอย่างเลยวะเนี่ย เอาล่ะ อุ้ย มันไม่ตั้งวะ เออ ตั้งทีเถอะ จะมืดแล้วเนี่ย เสียเวลากับการดูปลาตอนนั้น มันเดินเดินมันโนบาเลยฮะ ปลามันเดินมาหรือมันละมาจริงๆทุกคน มันกระดึบกระดึบอะ ก็ข้างน่ารักเลย มันปลาทูอะ <laughs> ปลาทูน่า เออ เออ นี่ไงบ้านผม บ้านผมกันนกด้วย มันกันนกนะ ไม่กันสิ่งชีวิตที่ตัวเล็กกว่านี้ หรือตัวใหญ่ ไปแล้วกัน โอ้โหย คุณเห็นไหม ตัวหน้าตัวตาผมเลย หวังว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ใช่ไหม โอเค บ้านผมมีช่องแคบเอาไว้ดูด้วย ก็หวัน นอนดีกว่า ไม่ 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 ผมนอนดีกว่า โอเค เอาล่ะ ผมนอนสบายใจแล้วแหละ โอ้ย โอเค ตื่นเช้ามาพร้อมกับไดโนเสาร์ข้างหน้าผมพร้อมกินใช่ไหม วันนี้บวก อะไรวะนะ โอเค ไม่เป็นไร เอาล่ะ ไม่มีอะไร ก็ขอจบคลิปไปเนี่ย อุ้ย ตัวอะไรบินเข้าไปเลย เอาล่ะ ผมขอจบคลิปไปเนี่ย ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามนะ เอาล่ะ ผมขอไปก่อนนะทุกคน แล้วมันบินแบบ <laughs> โคตรตลกอ่ะ กระดึบกระดึบอ่ะ เอาล่ะ ผมขอ